ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะใช้ ChatGPT ในการสร้าง PowerPoint นะครับ ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับ พร้อมทั้งเนื้อหาเนี่ยอย่างสวยงามไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น รูปแบบที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ก็จะทำให้สวยงามอย่างนี้เลย ใช้เวลาแค่ 3 นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าทำเองเนี่ยอาจจะใช้เวลาเนี่ย น่าจะหลายวันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะบอก step 3 step ที่จำเป็นนะครับ step แรกก็คือเราจะใช้ ChatGPT ในการสร้างตัว VBA นะครับ รวมทั้งเนื้อหานะครับ ครับ step ที่2เนี่ยใน PowerPoint เนี่ยก็จะ Copy ตัว VBA code ที่ ChatGPT gen ให้นะครับ เอาไปวางแล้วก็เอาไปทำการรันนะครับ อันที่ 3 ก็คือตกแต่งบน PowerPoint ให้สวยงามนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเปิดตัว ChatGPT ก่อนนะครับ ครับ ChatGPT ก็ chat.openai.com นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ new chat ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เรียกว่ามีตัว prompt ที่ผมสร้างไว้นะครับ3 step นะครับ อันแรกเนี่ยจะใช้ ChatGPT สร้างเนื้อหานะครับ ตัว prompt ที่ผมสร้างไว้หรือว่า message ที่จะคุยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะทำเนื้อหาตัว Growth Mindset นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวโดนตรงนี้บ้างนะครับขอขวานิดนึง Growth Mindset นะครับ ผมก็เตรียมไว้ please make VBA for creating PowerPoint slide นะครับ หัวข้อเรื่องของ Growth Mindset นะครับ please provide หัวข้อแล้วก็ content ที่น่าสนใจนะครับ please make with your own knowledge ช่วยใช้ความรู้ของคุณช่วยเราทำหน่อยนะครับ I would like 20 สไลด์นะครับ 20 slides นะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะคุยกับ ChatGPT ผมก็อวยเขาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ you are expert in growth mindset นะครับ ผมก็จะวางไว้ในนี้เลยนะครับ you are ผมขอ copy กันนะครับ you are expert in growth mindset นะครับนี่นะครับ you are expert in growth mindset นะครับ ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง growth mindset นะครับ มาแล้วนะครับ เขาก็อธิบายมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาจะช่วยเจนเนื้อหาให้นะครับ ก็ผมเปิดตรงนี้นะครับ please make VBA นะครับ ตรงนี้นะครับ please make VBA for creating นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายทีละ please make VBA for สร้างตัวสไลด์นะครับ หัวข้อ Growth Mindset นะครับ ช่วย provide ตัวเนื้อหา subject นะครับ ก็คือหัวข้อนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ ก็ฉันต้องการ 20 สไลด์นะครับ โอเค มา ครับผมอาจจะ ใส่ตัวเขาเรียกอะไร มันไม่ยอมใส่ตัวเนื้อหาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่า please make content longer นะครับ อยากจะทำให้เนื้อหามันยาวกว่านี้หน่อยนะครับ จริงๆ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เนื้อหาให้เราเลยนะครับ นี่เนื้อหามาแล้วนะครับ <laughs> โอเค ผมอาจจะขอมันมากไปนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึง ขอเป็นแค่ 10 สไลด์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขอเพิ่มนะครับ มันเลยขี้เกียจ <laughs> โอเค please make VBA for create แค่ 10 สไลด์ก่อนนะครับ ขอเยอะไปปุ๊บมัน เรียกว่าอะไร มันบอกให้คุณไปใส่เอาเอง <laughs> โอเค มาแล้วนี่มันใส่ให้แล้วครับ สไลด์ที่ 2 สไลด์ที่ 3 สไลด์ที่ 4 5 นี่ครับ 6 7 8 9 10 นะครับโอ้ยอันนี้เยี่ยมมากเลยนะครับ มีทั้งตัว เนื้อหานะครับ มีหัวข้อด้วย มีเนื้อหาด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วมันก็ยังบอกอีกว่าให้กดตัวเมื่อกี้นะครับ มันบอกว่าให้กดตัว alternate F11 นะครับ เมื่อกี้ผมเป็นแวบๆอ่ะ alternate 8 เพื่อ open macro dialog นะครับ แล้วก็คลิก select นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมสอนเองก็ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ เปิด PowerPoint ดูนะ เข้าไปตัวนี้นะครับ สมมติว่าเป็น PowerPoint เปล่าๆลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ให้กด Ctrl เมื่อกี้มันบอก F8 นะครับ จริงๆตรงนี้ผิดนะครับ Alternate F11 นะครับ เมื่อกี้มันบอก Alternate F8 นะครับ เดี๋ยวผมลอง F8 ก่อนนะครับ ตามมัน อ๋อไม่ได้นะครับ คือจริงๆต้องกดตัว Alternate F11 นะครับ Alternate F11 ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตัว VBA หน้านี้มานะครับ ตัวนี้เนี่ย จากนั้นกดไปที่ตรงนี้ผมจะช้าๆนะครับ Insert นะครับ แล้วก็โมดูลตรงนี้นะครับ พอขึ้นหน้านี้มาปุ๊บ กด Alternate F11 นะครับ ขึ้นหน้านี้กด Insert นะครับ กด Insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโมดูล จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราไปที่ ChatGPT นะครับ เราจะ Copy Code ที่มันสร้างให้นะครับ Copy ตรงนี้เลยนะครับ Copy Code ตรงนี้นะครับ ที่มันสร้างให้ทั้งหมด 10 สไลด์นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในนี้นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ พอเราเอาไปวางปุ๊บ เราก็กด run นะครับ run เนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าเขียวๆตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากด F5 ก็ได้นะครับ ผมก็จะกดปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่คือ magic ของ ChatGPT นะครับ สามารถที่จะสร้าง content นะครับ แล้วก็สร้าง VBA ได้นะครับ แต่ว่า step สุดท้ายนะครับ คือมันยังไม่สวยงามนะครับ step ที่ 3 นะครับ ก็จะทำให้มันสวยงามนะครับ โดยที่กดที่ตัว Designer นะครับ Designer อันนี้เราก็เลือกให้สวยงามนะครับ ตรง Designer จะอยู่ที่ตรง Home นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Designer ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกตัวให้มันเหมาะสมปุ๊บ มาแล้วนะครับ Benefit of Growth Mindset นะครับ ก็ เป็นอันนี้แล้วกันนะครับนี่ก็สวย Fix Growth Mindset นะครับ Embracing Challenge นะครับ ก็เอาเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Power of Yes <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน Yes I cannot do yes <laughs> ครับ เป็นใส่ปฏิเสธนะครับ Learning from failure นะครับ ขอเป็นสวยงามเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ effort นะครับ นะครับ นี่อะไร ถ้าทำจริงๆเนี่ย ผมว่าไม่ถึง 3 นาทีเนี่ย ผมได้template ของ PowerPoint รวมทั้งเนื้อหาดีๆ ที่เอาไปสอนได้เลยนะครับ ผมก็ใส่ตัวนี้นะครับ Growth Mindset นะครับ นะครับ Be with AI นะครับ โฆษณาช่องนิดนึงนะครับ ช่องผมชื่อว่า Be with AI 2023 นะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันเลยนะครับ พอดีงานเยอะเมื่อ2-3วันก่อนก็เลยเดี๋ยวมาไล่ทำวันนี้นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Home แล้วก็ Designer นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่สวยงามเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ได้ Growth Mindset โอ้ขึ้นมาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ run ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมได้ทั้งหมด 10 สไลด์นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาอันนี้ซ้ำกันเดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึงก็ได้ครับ Conclusion เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ ครับจะ run นะครับ อะไรนะครับ ก็นี่เป็นผลลัพธ์ของประมาณเกือบ 10 นาทีนะครับ จริงๆผมใช้ 3 นาทีก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอ swap presentation นะครับ ตัวนี้มาแล้ว Growth Mindset นะครับ เป็น PowerPoint นะครับนี่นะครับผมอธิบายว่า Growth Mindset คืออะไรนะครับ ได้เลย ข้อดีของ Growth Mindset นะครับ Fixed and Growth Mindset มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของ Embrace Challenges นะครับ People with growth mindset welcome to have opportunity to expand ทำให้มีความรู้ความสามารถเยอะขึ้นนะครับ Power of yes นะครับ The growth mindset the word yes is powerful instead of saying I cannot do it learning from failure นะครับการเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ Effort as a part of success ความพยายามนี่นะครับ คือความสำคัญเลย inspiration นะครับ คือการให้กำลังใจจากคนอื่นนะครับ เรื่องของการ develop growth mindset นะครับทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ conclusion นะครับ เห็นไหมครับ สไลด์เรื่อง growth mindset ผมทำแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมบอกว่า 20 สไลด์ตรงนี้ผมก็จะบอกว่า นี่นะครับ I would like 10 สไลด์นะครับ นี่แล้วก็บอกมานิดนึง please help me นะครับ ช่วยฉันหน่อยนะครับ จะดูว่ามันจะขี้เกียจหรือว่า รอบแรกมันขี้เกียจมันวนมาให้ แต่ว่าไม่ยอมสร้างสไลด์ให้บอกให้ไปหาเอาเองนะครับ อันนี้ผมขอ 20 สไลด์เลยนะครับ สไลด์ที่ 10 นะครับ 11 มาแล้วนะครับ 12 13 4 15 นะครับ อันนี้ก็คือ step ที่ 1 นะครับ step ที่ 1 คือการใช้ ChatGPT เนี่ยสร้างตัว content นะครับ ส่วนตัวเรียกว่า prompt ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเอาไปใช้เอาไปแปะ แล้วก็ไปคุยกับ ChatGPT ได้เลย เพื่อให้ช่วย gen สไลด์นะครับ เสร็จแล้วครับ 20 สไลด์นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy โค้ดตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ของ ChatGPT เนี่ยอาจจะมีผลออกมาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเราอาจจะต้องฝึกคุยนะครับ แต่ว่าใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเพื่อให้มัน gen code นะครับ แล้วก็พยายามคุยกับมันเพื่อให้มันสร้างตัว VBA code ให้มีทั้งหัวข้อมีทั้ง content นะครับ ผมลองปรับลองเปลี่ยนมาหลายอย่างและถ้าใช้ตามนี้คิดว่าน่าจะได้ content นะครับ บางทีมันอาจจะเมื่อกี้ที่เจอตอนแรกมันขี้เกียจนะครับ ขอมากเกินไปบอกให้คุณไปทำเองเลยแล้วกัน ก็อาจจะต้องลองขอด้วยช่วยหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค มาตรงนี้ step ก็คือ alternate F11 นะครับ alternate F11 เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว text ไว้ให้ด้วยนะครับ alternate F11 นะครับ จะขึ้นหน้านี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราทำไปแล้วนะครับ เราก็ไป copy ตัวตรงนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางปุ๊บเสร็จเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ run นะครับ run ตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ให้กด insert แล้วก็ module ตรงนี้นะครับ insert แล้วก็ module นะครับ แล้วก็วางลงไป แล้วก็ run ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ magic นะครับ เรียบร้อย PowerPoint เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มาตกแต่งให้สวยงามนี่ใช้ฟังก์ชันของ Designer ของ PowerPoint นะครับ 20 สไลด์แป๊บเดียวเองนะครับ ผมแบบขี้เกียจทำแต่ละอันมันยอมไหม <laughs> ไม่ยอม ก็ต้องค่อยๆทีละอันนะครับ Designer นะครับ ครับ Designer นี่ขอผ่านไปเร็วๆนะกันนะครับ ก็นี่ Q&A ด้วยนะ มีเรื่องอะไร encourage Growth Mindset อันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ Journey นะครับ Journey น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้เหมาะสม จริงๆตัว PowerPoint มันก็จะพยายามหาภาพที่มันตรงกับ wording ที่มันอยู่ในตัวสไลด์นะครับ บางทีมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ เราไม่ต้องไปหาภาพเอง ซึ่งใช้เวลาเยอะมากนะครับกว่าจะหาภาพได้ ตัวนี้ผมใช้ตัวเวอร์ชันที่ผมซื้อมาเองนะครับ เป็นเวอร์ชันตัว 365 นะครับ ที่เป็น license ที่จ่ายหลายปีนะครับ ของตัว Microsoft Office ใครที่ใช้เวอร์ชัน365 อยู่หรือว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะมีฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชัน Designer ตรงนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราบอกว่า มันเนื้อหามันน้อยไปนะครับ เราอยากจะให้มันมีเนื้อหาตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ จริงๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราสามารถใช้ please make content longer ก็ได้นะครับ หรือ slide number ตรงนี้ไม่ต้องแล้วกันนะครับ บางทีผมเคยเจอนะครับ ตอนที่ gen เนี่ยมัน gen หมายเลขสไลด์1 2 3ตรงนี้มาให้ด้วย เมื่อก่อนไม่ค่อยฉลาดนะครับ1อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สั่งให้มันแบบ remove slide number ให้หน่อยนะครับมัน gen มาให้ทุกหน้าเลยสไลด์1สไลด์2สไลด์3นะครับ ก็ผมก็จะบอกมันว่าเป็น please remove slide number นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะไม่มีสไลด์อยู่ข้างหน้า จริงๆ ลบเองก็ได้นะครับ gen มาแล้วเราก็ลบเองนะครับ ครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งเคสนะครับ อันที่ 2 ก็คือว่า ผมอยากจะทำสื่อการเรียนการสอนสอนลูกน้องผมเรื่องของ Digital Transformation นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ทำทั้งหมด 20 สไลด์นะครับ แล้วก็ให้ content มันยาวด้วยนะครับ ผมก็ Copy ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องมี slide number นะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมลองที step ให้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อมันตอบมาไม่ถูกนะครับ นะครับ step แรกนะครับ Copy วาง please make VBA for create PowerPoint slide นะครับ subject เรื่อง Digital Transformation provide ตัวหัวข้อนะครับ แล้วก็ตัว content ที่น่าสนใจนะครับ ช่วยทำโดยใช้ความรู้ของคุณนะครับ จริงๆ บางทีผมก็จะอวยก่อนนะครับ ว่าคุณเก่งมากเลยเรื่อง Digital Transformation นะครับเขาก็จะส่งข้อมูลมาเต็มเลย แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยคุณช่วยเขียนให้หน่อยครับ อันนี้นะครับ มาเดี๋ยวลองอันนี้นะครับปึ๊บ ดูที่มันจะ gen ให้หรือเปล่า 20 สไลด์นะครับ แต่มันเข้าใจแล้วว่าบริบทที่ผมคุยก่อนหน้านี้ผมอยากให้มัน gen ลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมเปลี่ยนหัวข้อเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ผมคิดว่าผมจะได้ 20 สไลด์เลยนะครับ นี่ step ที่1นะครับ step ที่ 1 เพื่อที่จะให้ตัว ChatGPT เนี่ย gen ตัว content ให้ทั้งหัวข้อแล้วก็เนื้อหานะครับใน PowerPoint นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถไป run สร้างตัว PowerPoint ได้เลยนะครับ เราก็ Copy ตรงนี้เลยนะครับ Copy นะครับ จากนั้นก็เปิด PowerPoint นะครับ เปิด PowerPoint นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ทีนี้กด Alternate F11 นะครับ Alternate บวกด้วย F11 นะครับ ตรงนี้ ผมจะช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะขั้นตอนนี้มันทางเทคนิคนิดนึง บางคนตามไม่ทันนะครับ จริงๆ มันจะอยู่ใน Developer ตรงนี้นะครับ แต่บางคนไม่ขึ้นนะครับ ผมว่ากด Alternate F11 เนี่ยคือง่ายสุดเลยครับ Alternate F11 มาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยแต่ละถ้ากดครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นหน้าเปล่าๆอย่างนี้เราต้อง insert นะครับ แล้วก็โมดูลตรงนี้นะครับ insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็โมดูลมันจะขึ้นเปล่าๆหน้านี้มานะครับ จากนั้นเราวางโค้ดที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ Ctrl V นะครับ ก็พอวางเสร็จปุ๊บ เรากด run นะครับ run เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่ากด F5 นะครับ กด F5 ก็กด run นะครับปุ๊บ สไลด์ Digital Transformation เสร็จแล้วนะครับ ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ นะครับโอ้สวยงามเลยนะครับนี่ สวยงามเลยผมสามารถที่จะทำสไลด์แล้วก็สอนเนี่ย <laughs> บท YouTube เนี่ยถ้าผมเข้าใจมันอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับเสร็จสไลด์เลยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ เป็นมืออาชีพเลยนะครับ 20 สไลด์นะครับจิ๊กซอว์ เรื่องของเทคโนโลยีเอมเบอร์นะครับ conclusion นะครับ แล้วก็ Q&A นี่ไม่ต้องคิดเองเลย รูปนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ผลสรุปของการทำสื่อการสอนเรื่อง Digital Transformation ใส่หัวมานิดนึงนะครับ Digital Transformation นะครับ แล้วก็ใส่หน้าแรกให้มันนิดนึงนะครับ นี่ นี่เลยปั๊บมาแล้ว Be with AI ผมว่าเป็นหน้าสายแลนเลย <laughs> มันจะ transform ไม่ได้สายแลนอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูว่ามัน generate อะไรได้บ้างนะปุ๊บ ไม่ gen นั่นแหละ gen สายแลนหมดเลยเนี่ยซีมอไอเดียได้ไหม เป็นแต่สายแลนนะ สวยเลยใจร้ายจัง โอเค อันนี้แล้วกัน <laughs> เป็นสายแลนหมดเลยครับ ผมไม่อยากได้สายแลนนะ โอเคไม่เป็นไร สวยสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แล้วกันครับเบื้องหลังสายแลนมา เราจะมาเปิดดูกัน นี่ ฟอร์มดิจิตอลตัวนี้แหละสายแลน ปึ๊บนี่ ดูนะครับสัก2 นาที ความรู้นิดเดียวนะแต่ผมสอนตาม โอเคตัวแว็บนะครับ ครับวันนี้ผมจะมา formation นะครับจากเพจ b w ก็เดี๋ยวมาเกริ่นก่อน คืออะไร ดิจิตอล คืออะไรนะครับกับ การ driver ของดิจิทัล ขับเคลื่อนมันได้ยังไงนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ สมัยใหม่นะครับ การเปลี่ยนแปลงของความคาดหวังของลูกค้านะครับ แล้วก็เรื่องของ การมีประสิทธิภาพในการดำเนินการนะครับ Digital Transformation Framework นะครับ ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของคนนะครับ เรื่องของ Process เรื่องของแพลตฟอร์ม แล้วก็เรื่องของ Performance นะครับ ก็จะมี 4P ซึ่งเป็นหัวข้อหลักนะครับ ข้อดีของ Digital Transformation นะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ Customer Experience นะครับ ประสบการณ์ดีๆกับลูกค้านะครับ Enhance Data Driving นะครับทำให้ มี Data นะครับในการวิเคราะห์ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการทำให้เกิด Competitive advantage นะครับ คือ <laughs> ความสามารถหรือว่าความสามารถในการแข่งขันให้ดีขึ้นนะครับในองค์กร นะครับ Challenge ก็คือท้าทายแล้วก็ risk มีอะไรบ้างนะครับ ก็ เรื่องของsubstantial come with challenge including cyber security ก็จะมีเรื่องของ cyber security ที่ต้องกังวลนะครับ เรื่องของการทำตัว change management กับพนักงานในองค์กร หรือว่าตัวระบบต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวเทคโนโลยีนะครับให้ผมสามารถทำสไลด์แล้วก็อธิบายได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ คิดว่า ก็น่าจะเป็นประโยชน์อ่ะไป อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อันนี้แถมให้แต่ว่าไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ คือผมอยากให้เขาทำเป็นไทยเลย ผมก็จะใช้ตัว prompt ที่ชื่อว่า please translate to Thai นะครับ ตรงนี้ก็กลับไปที่ ChatGPT นะครับ please translate to Thai นะครับ ทำเป็นไทยให้ด้วยครับ แต่จริงๆผมอยากจะได้ทั้งคำศัพท์ไทย แล้วก็อยากจะได้แบบทับศัพท์เนอะให้มันมีกันโอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมบอกว่าให้เป็นไทยแล้วผมอยากได้สไลด์ที่เป็นภาษาไทยสอนคนไทยนะครับ จะได้เข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ ตัว ChatGPT เนี่ยไม่ได้เก่งภาษาไทย 100%นะครับ บางอันอาจจะยังผิดอยู่ดังนั้นตรงนี้อาจจะต้องรีวิวด้วยนะครับ ว่าความหมายเนี่ยคนไทยอ่านรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ นี่ครับการแบบลูกค้าเป็นศูนย์มันไม่ดีเลยนะครับโอเคcontinue นะครับ บางทีมันอาจจะ เรียกว่าอะไรมี limit ของการสร้างข้อมูลนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ เพื่อให้ มัน gen เพิ่มนะครับ ทีนี้ผมว่ามันไม่ work แล้ว เพราะว่าตัวหัวข้อเนี่ยบางทีมันแปลเป็นไทยแล้วมันอ่านไม่ออกนะครับ ผมก็จะลองดูนะครับ ผมบอกว่า in subject นะครับ please put both Thai and English นะครับนี่ผมบอกว่าใน subject เนี่ยในหัวข้อเนี่ยช่วยพิมพ์ทั้งไทยและอังกฤษเดี๋ยวผมให้ gen ให้หมดก่อนนะครับ แต่ช้านิดนึงนะครับ ภาษาไทยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษแป๊บเดียวเองนะครับ คำถามในการสนทนานะครับนี่ ตัวนี้ก็อธิบายโค้ดคร่าวๆนะครับ ก็คือมันสร้างตัวหัวข้อให้แต่ละเรื่องนะครับ ก็มาเหมือนกับมาวนสร้างแต่ละหน้าแต่ละหน้า 20 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น programming ก็ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ Copy ไปใช้เลยนะครับ ก็ in subject please put both Thai and English นะครับ ตรงนี้ผมอยากได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ภาษาไทยเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ มันมี โอ้โห ตัวเนื้อหาก็ให้ไทยแล้วก็อังกฤษด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มขี้เกียจแล้วมันไม่ gen ให้ผมแล้วนะครับ <laughs> มัน gen ได้แค่ไม่กี่อันเองนะ เดี๋ยว The skip creative slide content editor please put content นะครับ 20 slide subject Please help me แล้วกันนะครับขอความหน่อย Please help me แล้วก็วงเล็บว่า content is Thai นะครับ แล้วก็ Title แล้วกันนะบางทีอาจจะไม่เข้าใจ Thai and English นะครับ โอเค นี่ผมพิมพ์บอกมันว่าช่วยสร้าง content 20 สไลด์นะครับ content เนี่ยเป็นไทยนะครับ ส่วน Title เนี่ยเป็นทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็จะสร้างไทยให้นะครับ แล้วดูมันจะขี้เกียจใช่ไหม อันนี้นะครับ1 2นะ มันก็เหมือนกับเรา บางทีมันก็กวนเราเนี่ยสร้างไว้ผม2อันเองผมจะสร้างให้หมดได้ยังไงนะ ต้องฝึกคุยกับมันนะ ขอร้องมันนะ เดี๋ยวนะว1ถึง20นะครับ สไลด์นะครับ อันนี้คือ ตัว content เนี่ยมีทั้งตัวนี้นะครับ slide data Title ไทย Title อังกฤษนะครับ เหมือนมันจะ gen ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่เดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ Copy code นะครับ นี้นะครับ กด alternate F11 นะครับ alternate F11 อันนี้ไปวางนะครับ โอ้ภาษาไทยวางไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันมีtrick นิดนึงนะครับ การวางภาษาไทยเนี่ย อันแรกเนี่ยจะต้องกด copy ไปวางไว้ในตัว เรียกว่าอะไร เป็นในส่วนของ Notepad ก่อนนะครับ ตรง Notepad ก่อนนะครับ ตรงนี้ภาษาไทย มันจะมีภาษาไทยอยู่นะครับ แล้วก็ copy นะครับ ไปวางนะครับ นี่ ซึ่งมันจะอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ตรงนี้จะ gen ได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องภาษาไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาเนี่ย คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกเพื่อที่จะสอนวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลอง run ดูก่อนนะครับ เพราะบางคนเนี่ยวางไม่ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ผม gen ภาษาไทยขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ มันขึ้นภาษาไทยให้ผมแล้วนะครับ นี่นะครับ มีทั้งไทย มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ ตัวหัวข้อก็จะมี2ภาษานะเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เหลือไม่ gen ให้แล้วใจร้ายนะครับ ก็ จะบอกเป็นยังไงดีนะ Please help to create นะครับ สไลด์ ถึง20 with content นะครับ นี่ช่วยหน่อยนะครับ สไลด์1ถึง20นะครับ ลุ้นว่ามันจะขี้เกียจหรือนี่มาแล้วไม่ขี้เกียจละ2นะลุ้นว่ามี3หรือเปล่า3แล้วผมน่าจะได้20นะครับ trick นะครับ ขอเยอะเกินไปมันไม่ให้นะครับ ขอทีละ5ทีละ10นะครับ แล้วก็ให้มันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้นะแต่ขอ20ปุ๊บมันขี้เกียจเลยนะครับ นะครับ ผมจะ ก็เมื่อกี้คร่าวๆนะครับ ที่การวางเนี่ยวางไม่ได้เนี่ยผมไป search เจอนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สอนในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะยาว ก็คือมันต้องไปแก้ regional setting นะครับ regional Unicode เดี๋ยวผมขอ search นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมเจอมาเครื่องผมเคยเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าวางไม่ได้เนี่ยเป็นภาษาอ่านไม่ออกเนี่ย เป็น question mark ต้องติ๊กตรง base ตรงนี้ด้วยนะครับ Unicode 8 มันจะวางได้นะครับ setting จริงๆมีอีกหลายจุดที่ต้องเซตนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าวางตัวมาโครภาษาไทยไม่ได้เนี่ย ยังไงคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะได้หาวิธีแก้ไขให้นะครับ นี่นะครับ 16 นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็น หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ในวันนี้ที่จะโชว์ แต่จริงๆ 3 นาทีจริงๆนะครับ คือเอาตัว prompt ของผมเนี่ย message ของผมไปวางใส่ subject ของตัวเองนะครับ gen ออกมาเนี่ย ก็ไปกด alternate F11 นะครับ insert module นะครับ ก็วางเข้าไปนะครับนะครับ มันก็จะบอกอย่างนี้เลยนะครับ alternate F11 insert module นะครับ แล้วคราวนี้ก็ run run ก็คือ F5 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากดตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะกดแค่ F5 นะครับมันก็จะ gen ให้นะครับ อ่ะผมจะ copy ตรงนี้ไปนะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายละปุ๊บ เปิดที่ อันนี้อันแรกนะครับ gen ตัว content นะครับ โดย V เป็น VBA นะครับ อันที่ 2 เปิด ก็นะครับ เปิด PowerPoint นะครับ alternate F11 นะครับ alternate F11 กด insert นะครับ ถ้าบางทีตอนแรกมามันจะเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ให้หรือว่ามันอาจจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ ให้ insert นะครับ แล้วก็โมดูลตรงนี้นะครับ insert แล้วก็โมดูลปุ๊บ แล้วก็วางนะครับ วางตรงนี้เข้าไป ซึ่งมันวางเป็น question mark เนี่ย ผลลัพธ์คือมันจะ gen ไม่ได้นะครับ มันจะเป็น question mark trick ของผมเนี่ยก็คือเอาไปวางไว้ใน Notepad ก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็เอา Notepad เนี่ย copy นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V มา มันก็อ่านไม่รู้เรื่องอาจจะเป็นที่ฟอนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ในนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ฟอนต์ หรือเปล่านะครับ edit format ฟอนต์เนี่ยผมก็เลือกฟอนต์ไทยเนาะไม่เป็นไร ผมคิดว่าเป็นที่เรื่องของฟอนต์ แต่ว่าตรงนี้ run ได้ละ มันเป็น Unicode ละปุ๊บกด run ปุ๊บผมก็จะได้ 20 หน้าที่เป็นหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะบางทีภาษาไทยแปลผิดนะครับ นะครับ อันนี้สวยงามนะครับ Digital Transform นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ผมทำแป๊บเดียวเองนะครับ สไลด์ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ขอให้มี prompt ของผมวางให้เป็นนะครับ กด ตัว alternate F11 insert module นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ผมได้ PowerPoint สอนตัว Digital Transformation ได้แล้วนะครับ แล้วก็สอนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ เหมาะแก่อาจารย์หรือคนที่จะไปสอนคนอื่น หรือจะทำสไลด์เนี่ย อ่านเองก็ได้นะครับทำให้สวยงามจะได้น่าอ่านนะครับ เมื่อกี้ผมก็เหมือนกับทำสไลด์ตัว Digital Transformation ก็เรียนรู้ไปด้วยเลยนะครับ นะครับ Digital Transformation ผมก็มานั่งทำเองแล้วก็มานั่งอ่านก็จะสวยงามแล้วเราก็รู้สึกว่าภูมิใจว่าเราสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ จริงๆก็ไม่ได้สร้างเองทั้งหมดนะครับ ChatGPT ช่วย gen code ให้นะ gen เนื้อหาให้นะครับ ก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับ คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปดีๆอะไรเกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ผมมีโควต้า 99 วันผมจะทำให้ได้ 99 คลิปเลยนะครับทำทุกวันนะครับ พยายามทำให้ได้ทุกเช้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม สามารถกดติดตามได้นะครับ เพื่อที่จะดูคลิปดีๆ เกือบทุกวันเลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับ ก็วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ